สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเว็บไซต์ superpay.me นะครับ ก็เว็บไซต์ superpay.me ผมได้อัปเดตไปล่าสุดก็คือคลิปอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาลอง ถอนเงินให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจ่ายจริงไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้ดูแค่หลักฐานการถอนเงินว่ามันจ่ายจริง แต่ว่าผมไม่ได้ถอนให้ดูสดๆนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาถอนให้ทุกคนดูกันสดๆไปเลยนะครับ ว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับวิดีโอของผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงฟ้าร้องเข้ามาในคลิปก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็เพิ่งที่จะหยุดตกไปนะครับ แล้วก็จะมีเสียงฟ้าร้องหลงเหลืออยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราดูเว็บไซต์ superpay.me ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันจะเล่นค่อนข้างที่จะยากหน่อย เพราะว่ามันเหมือนกับ คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราเล่นในมือถือนะ แต่ว่าอันนี้มันอัปเดตมาปุ๊บก็คือ ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยก็คือจะสะดวกมากนะครับ ตามที่ผม เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับ ก็คือเมนู มันดูง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมันเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการถอนเงินกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะมา เดี๋ยวผม ตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะอัปเดตในส่วนของวิธีการเข้าไปทำแบบสอบถามด้วยนะครับ เพราะว่าเมนูมันเปลี่ยนไปนะครับเรามาดูวิธีการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงินเนี่ย ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็คือกดไปที่ขีด3ขีดขวามือด้านบนนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเมนูออกมาแบบนี้ ให้เราทำการกดไปที่เมนู Reward ตรงนี้นะครับ Reward นะ อันนี้ผมก็ เพิ่ง เข้ามาดูเมื่อกี้นะครับ ว่าหน้าตาเว็บไซต์มันเปลี่ยนไปนะครับ โอเค เมื่อเรามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะดูคะแนนของเราจากไหนนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เว็บไซต์นี้เราจะต้องแปลงจากคะแนนเป็นเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ตรงนี้นะครับ ก็คือกดไปที่ convert หรือเปล่านะครับ point หรือว่า cash ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ การ convert ตรงนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วย ก็คือเป็นการแปลงจากคะแนนเป็นเงิน หรือว่าแปลงจากเงินเป็นคะแนนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะดูคะแนนผมตรงไหนนะครับผมยังหาไม่เจอเลยนะ ดูจากไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งละกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมทำการหาไปหามาเนี่ย วิธีการดูคะแนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเงินของเรานะครับ balance ตรงนี้จะเป็นเงินของผมมีอยู่ 1.4 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันนะครับ วิธีการดูคะแนนเนี่ย ให้เรากดไปที่คำว่า redeem point ตรงนี้นะครับ ก็คือถอนคะแนนกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นคะแนนแทนนะครับ คะแนนผมเนี่ยมีอยู่ 1,066 คะแนนนะครับนี่ผมก็จะแปลงจากคะแนนเป็นเงินก่อนนะครับ วิธีการแปลงก็คือให้เราจำคะแนนของเราไว้นะครับ ว่ามีกี่คะแนน จากนั้นเรากดไปที่ convert ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ เพื่อทำการแปลงจากคะแนนเนี่ยเป็นเงินก่อนนะครับ โอเค วิธีการแปลงจากคะแนนเป็นเงินก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ convert point to cash ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะแปลงจากเงินเป็น point ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเราจะแปลงทำไมนะครับ แต่เรามาแปลงในส่วนของ point เป็นเงินกันนะครับ ก็คือใส่ point ของเราไปนะครับ หรือว่าคะแนน ผมก็จะใส่ไปหมดเลยนะครับ 1,066 คะแนนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการหลังจากที่เราทำการใส่คะแนนของเราในช่องนี้ไปแล้ว ให้เราทำการกดไปที่ convert to cash ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวนะ กดเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าด้านล่างตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนจากเงินเป็น point ส่วนด้านบนตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนจาก point เป็นเงินนะครับ มันคนละเมนูกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการใส่คะแนนของเราไปแล้วนะครับ ก็คือผมใส่ไป 1,066 คะแนน ก็จะได้ 10 ดอลลาร์ 66 เซนต์นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็จะทำการกดไปที่ convert ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งก็พอนะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นว่า success แบบนี้นะครับ ก็คือสำเร็จแล้ว โอเค เราไปดูวิธีการถอนเงินกันนะครับ ต่อมาวิธีการถอนเงินเนี่ยก็คือให้เรากดไปที่เมนู withdraw cash ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ ตัว redeem point เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะถอนคะแนนออกมาทันทีมันไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะต้องแปลงจากคะแนนเนี่ยเป็นเงิน แล้วก็เอาเงินเนี่ยถอนเข้า PayPal หรือว่าจะแลกอย่างอื่นก็ได้นะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ตอนนี้เงินของผมเนี่ยมีอยู่ 12 ดอลลาร์นะครับ ก็ผมจะถอนเป็น PayPal ละกันนะครับ แต่ของรางวัลอื่นๆ ก็มีอย่างเช่น Skrill นะครับ Skrill ก็มี Bitcoin ก็มี Wish อันนี้เป็นการซื้อของหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจผมลองหาดูแล้วนะครับ แต่ว่าก็หาเล่นๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ Bitcoin เนี่ยขั้นต่ำ30 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเคลมว่าเงินจะเข้าภายในไม่เกิน8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Skrill ก็คือ 5 ดอลลาร์นะครับขั้นต่ำโอเค แล้วก็ด้านบนตรงนี้ PayPal นะครับ PayPal เนี่ยมันจะมี 2 แบบนะครับ PayPal อันนี้เงินจะเข้าภายใน 1 ชั่วโมง บางทีก็ไม่เกิน 1 วันนะครับ 1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแล้วก็ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนะครับ นานสุดนะ แล้วก็ถ้าเราถอนเป็น PayPal อันนี้ Instant ตรงนี้นะครับ ที่มันมีคำว่า Instant สีแดงแบบนี้ ก็คือ เป็นการถอนด่วนหรือว่าการถอนแบบเร่งด่วน กดถอนปุ๊บเงินก็จะเข้าภายในไม่เกิน1นาทีนี้แน่นอนเลย1นาทีเนี่ยแน่นอนนะครับ ก็คือไม่เกิน 1 นาทีแน่นอน อาจจะ 10-20 วิเงินก็เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ทุกคนดูก็คือเป็น PayPal Instant ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเคนะ PayPal ด้านบนตรงนี้มันช้าไปนะครับ ก็คือเราสามารถถอนเป็น PayPal ตรงนี้ได้นะครับ ใครที่ถอนครั้งแรกเนี่ยจะไม่สามารถถอน PayPal ด่วนได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องถอนเป็น PayPal ปกติก่อนนะครับ ใครที่ถอนครั้งแรกนะ หลังจากที่ถอน PayPal ปกติแล้วนะครับ ก็คือถอนครั้งแรกปุ๊บถอนเป็น PayPal ปกติแล้ว หลังจากที่เราทำการถอนครั้งต่อไปก็คือครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ต่อไป เราสามารถถอนด่วนได้นะครับ การถอนด่วนก็จะถอนได้วันละ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าการถอนปกติเนี่ยเราจะถอนได้ วันหนึ่งก็ สามารถถอนได้หลายครั้งนะครับ โอเค ค่าธรรมเนียมก็ 2% นะครับตรงนี้โอเค ผมก็จะทำการถอนไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการใส่เป็นอีเมลที่เราได้เชื่อมกับ PayPal เข้าไป ในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่อีเมล PayPal อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องนี้ โอเค หลังจากที่เราทำการใส่อีเมลไปแล้วนะครับ เราก็ทำการกดที่ withdraw ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขยอดเงินได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะถอนกี่บาทกี่ดอลลาร์นะครับ โอเค ผมก็จะถอนเลยนะครับ ก็คือกดที่ withdraw ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เงินก็ หายไปแล้วหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 33 นาที 52 53 วินะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวนะครับว่าเงินจะเข้าภายในกี่นาทีนะครับ ผมลืมให้ดูใน PayPal เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น PayPal ผมนะครับ ก็คือมียอดเงิน 3,000 กี่บาทแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ตอนนี้เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 11.82 ดอลลาร์นะครับ 11 ดอลลาร์จุด82 เซนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือจ่ายจริงแน่นอนนะครับ เว็บนี้ผมขอ ยืนยันแล้วก็แนะนำด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ลองกดลิงก์สมัครไปเล่นดูนะครับ ใครที่ทำการถอนเงินครั้งแรก ผมแนะนำว่าให้ทุกคน เก็บเงินแค่1ดอลลาร์พอ แล้วก็ทำการถอนเงินดูนะครับ เพราะว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยมันจะ ยากนิดนึงนะครับ มันจะต้องยืนยันในส่วนของรหัสด้วยนะครับ ก็คือแอดมินจะไม่ใช่แอดมินก็คือเป็นบอทเนี่ยจะส่งข้อความอาจจะโทรมานะครับ แล้วก็บอกรหัสกับเรา เราก็เอารหัสที่เขาบอกมาเนี่ยมาใส่ในช่องที่เขา กำหนด ก็คือเป็นการยืนยันรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านการโทรนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ไม่เกิน 1 นาทีนะ ก็คือไม่เกิน 1 นาทีเนี่ยแน่นอนเลยนะครับ ถอนปุ๊บประมาณสัก 10-20 วิก็เข้าแล้วนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น เมนูที่จ่ายเข้ามานะครับ จาก ตามนี้นะครับ ก็น่าจะมีอีเมลเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราไปดูในอีเมลกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในอีเมลนะครับ ก็คือยอดเงินตรงตามใน PayPal เป๊ะๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ใครที่สนใจเว็บนี้ผมก็จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็สามารถกดลิงก์เพื่อทำการสมัครได้ สมัครได้ฟรี เล่นได้ฟรี แล้วก็ถอนได้ฟรี1,000,000%เลยนะครับ ผมขอ ยืนยันเลยนะครับว่าได้จริง ๆ แน่นอนนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำแบบสอบถามของเว็บนี้นะครับ ว่ามัน ไปทำตรงไหนนะครับ เมื่อทุกคนทำการสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูขีด3ขีดตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็จะมีเมนูแบบนี้ออกมานะครับ เมนูแรกก็คือโปรไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลของเรา เมนูที่ 2 ก็คือแบบสอบถามนะครับจำไว้นะครับจำไว้นะครับว่าเมนูที่2เนี่ยก็คือแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เมนูที่ 3 ก็คือเป็น offer ภารกิจต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้ง แบบสอบถามดาวน์โหลดแอป ดูวิดีโอ เล่นเกมอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ใน Offer Wall หรือว่าภารกิจเพิ่มเติมนะครับ เมนูต่อไปก็คือ Referral ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนเมนูต่อไปตรงนี้เป็นการติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็เมนู reward ตรงนี้เป็นการถอนเงินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็น แบบสอบถามที่ไม่ใช่แบบสอบถามก็คือเป็นคำถามที่พบบ่อย ก็จะมีคำถาม คนที่ไปถามแล้วก็แอดมินก็จะให้ คำแนะนำอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเมนูความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเมนู log out หรือว่าออกจากระบบนะครับ ประมาณนี้ จำไว้นะครับว่าเมนูการหาคะแนนก็คือจะเป็น 2 เมนูนี้ ก็คือ Survey ตรงนี้แล้วก็ Offer Wall ภารกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปทำได้เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู Survey เข้าไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่ายแบบสอบถามนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Your Survey Peanut Lab CPX Research SuperPay ของ SuperPay เองนะครับ แล้วก็จะมี Uno นะครับ BitLab ก็มีนะครับ ใครที่ถนัดค่ายไหนก็ เข้าไปทำได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 0.
Your Survey เนี่ยก็จะมี 0.5 ก็มีนะครับ1ดอลลาร์ก็มีลองเข้าไปทำดูนะครับ You Know Survey ก็ มีหลาย rate มีหลาย rate อยู่นะ โอเค แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแบบสอบถามของ ที่เขาคัดสรรมาให้นะครับ ก็จะเป็นของ Your Survey อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่เราจะได้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะครับ วิธีการทำเนี่ยผมบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่า บางชุด แบบสอบถามบางชุดบางตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องตอบยังไง ทุกคนก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็เว็บนี้ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นมือใหม่ผมอันที่จริงผมจะต้องบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเว็บนี้ใครที่เป็นมือใหม่ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ก็คือคนที่ดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วสนใจอยากทำแบบสอบถามเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เล่นเว็บนี้ เพราะว่ามันยากเกินไปสำหรับเรานะครับ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองไปเล่นพวกแอป MiuU Yim Research Z.com อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำง่าย Survey On นะครับ ผมก็มีคลิปไว้หมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ลองค้นหา หรือว่าจะเข้าไปในช่องผมแล้วก็ดูคลิปเก่าๆ แล้วก็เล่นตามดูนะครับ บางแอปก็จ่ายอยู่ บางแอปก็ ไม่น่าจะจ่าย แต่ว่าถ้าเป็นแบบสอบถามเนี่ยมันจะจ่ายจริง จะจ่ายจริงตลอดไปก็คือ มีน้อยมากนะครับที่จะไม่จ่ายถ้าเป็นค่ายแบบสอบถามนะ ถ้าเป็นเกมเนี่ยผมไม่การันตีนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสอบถามก็คือมันจะ จ่ายค่อนข้างที่จะถาวรนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวแบบสอบถามเนี่ยทุกคนก็ลองเข้าไปทำกันดูแล้วกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นของค่าย CPX ก็คือจะมีหลาย rate อยู่ อันนี้ 0.05 0.7 1 ดอลลาร์กว่า 1 ดอลลาร์กว่าๆก็มีนะครับ 1 ดอลลาร์กว่าๆนะครับตรงนี้นะ โอเคประมาณนี้คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเว็บนี้ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่ามือใหม่ เปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้ก็คือ 0.01%เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันยากพอสมควรนะครับ ใครที่ทำได้เนี่ยก็คือ น่าจะมีความชำนาญในแบบสอบถามพอสมควร ใครที่ไม่มีพื้นฐานในเรื่องของแบบสอบถามเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันยากจริงๆนะครับ ก็ลองหาพื้นฐานในการทำแบบสอบถามก่อนนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่มีคำถาม หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าติดปัญหาตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นเว็บนี้หรือว่าเว็บอื่นๆ ที่ผมแนะนำไป ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่ สนใจอยากเล่นเว็บนี้ ผมก็จะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นลิงก์สมัครนะ ก็สามารถกดลิงก์ไปสมัครได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ